อุปัฏฐวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการันตเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวา
เสวนา
จะปานานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตสัมมาปณิติจะเอตัมมังคลมุตตมัง
สัจจันจะสี
ปัญจวินโยจะสุสิทธิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังพุทธธรรมัสสังฆโหอนาคุราชกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังพุทธ